เสนอโดย โออิชิกรีนทีนินจารสงาดำและถั่วแดงญี่ปุ่น ก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นบิ๊กบราเธอร์ให้ทุกคนจับฝาโออิชิที่จัดเอาไว้ให้คนละ1ฝาซึ่งจะมีฝาพิเศษอยู่2ฝาใครที่จับได้ฝาโออิชินินจาจะได้สิทธิพิเศษกระโดด 4 ครั้ง
บัดนี้ ถึงเวลาของการปฏิบัติภารกิจ
ในขณะที่คนอื่นๆจะกระโดดได้เพียง3ครั้งเท่านั้น
จ่าโออิจิ
กติกาการหาผู้ชนะก็คือเมื่อประกบคู่กันแล้วใครที่สามารถกระโดดขึ้นไปทรงตัวอยู่บนเบาะได้จำนวนครั้งมากที่สุดเป็นผู้ชนะการแข่งขันคู่แรกเริ่มขึ้นโดยติ๊กเป็นตัวแทนของทีม
คู่ที่หนึ่ง ได้แก่ ให้ประจำที่
A ต้องพบกับหวานจากทีม B คู่ต่อมาเป็นมวยถูกคู่ทีเดียวเมื่อทีม A ส่งอุ้มมาปราบนกจากทีม B แล้วอุ้มก็ออกท่าทางข่มขวัญนกทันทีก่อนที่ผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างนี้
ฝนตก
เมื่อนกเอาชนะอุ้มมาได้โอ้ซึ่งเป็นคนต่อไปของทีม A จึงต้องรับเอาความกดดันเข้าไปเต็มๆและโอ้ก็สารภาพว่ารับไม่ไหวจริงๆ
อย่าลืม save เพื่อน
เลยอะ
อยู่
ไม่ต้องโดนแล้ว
ก่อนที่บอมเบย์จะกระโดดนุ้ยได้ยื่นข้อเสนอที่ฟังแล้วจักจี้หัวใจของบอมเบย์อย่างมาก
จริงๆแล้วได้พูดเล่น
จริงเหรอ ถ้าแพ้ได้หอมแก้มเหรอ
ข้อเสนอที่นุ้ยยื่นให้บอมเบย์ทำให้ผลออกมาเป็นแบบนี้ จะตั้งใจหรือไม่ก็ตามบอมเบย์รีบเข้าไปรับรางวัลตามสัญญาจากนุ้ย การตัดสินผลต้องรอจนคู่สุดท้ายและติ๊กก็ยื่นข้อเสนอให้กับบูเช่นกัน
บูถ้าบูแพ้ติ๊กให้จูบทีหนึ่ง
ข้อเสนอของติ๊กที่บอกว่าถ้าบูแพ้จะให้จูบหนึ่งทีทำให้บูมีสภาพไม่ต่างจากบอมเบย์เท่าไหร่นัก
ตั้งใจตั้งสมาธิไว้แล้วเรียบร้อยแล้วแล้ว กำลัง กระโดดกลางอากาศพอดีเลยครับมีคนหนึ่งบอกว่าถ้าล้มจะให้จูบหรือจะจูบครับ <laughs> ก็ สมาธิแตกเลยกลางอากาศเลยครับแล้วก็ ล้มลงมาได้เลย
พลังตัวเบาของจ่าโออิชิ
ผลสุดท้าย ภารกิจครั้งนี้คะแนนก็เสมอกันทำให้เมื่อรวมคะแนนตลอดภารกิจทั้ง 3วันผู้ชนะคือทีม
คือ ทั้งสองทีมเสมอกัน
A ความพ่ายแพ้ของทีม B ทำให้นกและนุ้ยไม่พอใจบูอย่างมากเพราะคิดว่าหากบูตั้งใจ
สมหน้า โกนตาปอดต่างหาก
ทีมของเขาก็จะเป็นฝ่ายชนะ
คิดว่าถ้าบูเสมอเขาก็ชนะอยู่นะ
เขาชนะไง
แต่เขาได้เปรียบเต็มๆเลยเนาะแล้วพอตัดเชือกกับทรงเจ้ไปตัดเนาะชนะสุดๆอยู่แล้วอะถ้าทรงเจ้ไปตัด
ได้เปลี่ยนเต็มเลย มัวกับหมุนเล่นไง
เราก็เล่นเนาะ จ๋อย
ก็คืออยากชนะอยากไปกินอาหารญี่ปุ่น <laughs> อยากกินมากเพราะไม่ได้กินนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นว่าบูกระโดดเก่งมากเลยแต่พอเอาเข้าจริงๆบูก็ไม่เอาไหนเพราะฉะนั้นมันก็ไม่น่าสงสัยว่าทำไมใครสักคนจะพลาดตอนแข่งและทำให้เราเสมอกัน
ล้มลงท่าเดียวกันเลยบูเราอะ
แม้ว่าบูจะกลายเป็นแพะรับบาปในสายตาของนกและนุ้ยแต่ความรู้สึกของบูในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะจดจ่ออยู่กับของรางวัลที่ติ๊กสัญญาว่าจะมอบให้เขามากกว่าของรางวัลของผู้ชนะซะอีก
อันนี้บอกหอมแก้ม3 ครั้งอ่ะได้หอมเจ๊ป่ะ
ติ๊กบอกจูบเลย
อันนี้จูบเลยใช่ไหม
ด้านติ๊กเองก็รู้สึกว่าจะกังวลใจกับรางวัลที่ตนพลั้งปากสัญญาความวิตกจริตของติ๊กทำให้เธอต้องหาทางซ่อนตัวอย่างมิดชิด
ไม่ใช่ไง
กินง่ายๆที่ไม่กินกุ้งหรอวะ อะไรพิสดารมาก
ไม่ต้องรอหรอกมันไม่มาหรอกติ๊ก
ก็ถ้าจะหอมก็บอกว่าต้องเปลี่ยนกับนุ้ยต้องนุ้ยต้องให้ป๋าหอม
แล้วนี่
เมื่อหาทางออกให้ปัญหานี้ไม่ได้อุ้มจึงเสนอวิธีผ่าทางตันให้โดยยอมเสียสละตัวเองมอบรางวัลให้กับบูแทนติ๊ก
เดี๋ยวเขาจะไปบอกบู
ติ๊กส่งตัวแทนมาไปดู
ติ๊กให้ส่งตัวแทน
มาเป็นอุ้ม
เออใช
เปลี่ยนเป็น่ อุ้ม
นอนก็เอาหมอนข้างอะลอง
ปัญหาเรื่องสัญญาและของรางวัลระหว่างติ๊กและบูได้รับการสะสางไปแล้วแต่ปัญหาที่ข้อเท้าของบอมเบย์กลับยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆหวานและนกจึงต้องช่วยกันจัดแจงหายามาให้และช่วยกันดูแลอาการบาดเจ็บของบอมเบย์
กินได้ ป๋าปวดใช่ไหม ก็ได้มันก็จะช่วยให้ป๋าหายปวดอ่ะก็ดีแล้วแหละ
2 วัน 2 วันก็คงจะหายนะ คงกินแค่2-3 วันนะ
แต่ป๋าจะกินแค่พอนแตนก็ได้อ่ะเพราะไอ้ตัวนี้มันก็พอๆกับพอนแตน
ไหนพอนแซน อันไหนพอนแซน
ในชีวิตของ
อ๋อมัน
เป็นยาพวกเดียวกลุ่มเดียวกันอ่ะ
ปากกินไม่ได้พอนแซนกินแล้วรู้สึกว่าร้อนวูบวาบวูบวาบเคยกินแล้ว
มันเป็น ป๋า ยาอะไรกินแล้วร้อนวูบวาบวูบวาบมันวูบมันวาบที่ไหนของป๋าหรือเปล่าแพ้ป่ะไม่แพ้
จริงๆ เหมือนแบบ วูบวาบวูบวาบ
แพ้ก็คันสิเธอถ้ามันร้อนวูบวาบวูบวาบมันไม่ใช่ยาหรอก
เหรอ
ป๋าวูบวาบของป๋าที่อื่นหรือเปล่า
ผมใส่รู้สึกวูบวาบวูบวาบไปเองหรือเปล่า
หลานน่ารักมากๆหล่อ
ไม่รู้ว่าอาการวูบวาบของบอมเบย์นั้นคืออะไรและเกิดจากอะไรกันแน่แต่เมื่อถึงเวลาอาหารเย็นบอมเบย์ถูกนุ้ยและนกรุกไล่อย่างหนัก
ป๋าเลย จริงหน้าคล้ายป๋าแต่ว่าออกไปทางขาวอะ แบบหน้าตาดีอะแต่ป๋าจะออกหน้าตาไม่ดี
แล้วขายกันตรงไหนเนี่ย
จะคล้ายกันยังไง
อีป่านะดีนะมันมีกลางมาอีเนอะถ้าหน้ามันเป็นสี่เหลี่ยมนะคางกลางมันที่มันแบบมีนะหน้ามันเป็นสี่เหลี่ยมเลยเนาะ
ถ้าเกิดคางไม่มีใช่ไหม
เออหน้าเป็นสี่เหลี่ยมเลยอะ ไม่ได้หุ่นไม่ได้เกิดในอีป่าแก
นั่งไกลๆเถอะเดี๋ยวจะโดนลูกหลง
เดี๋ยวก็โดนเรื่องโหนก
เอาจริงๆบ้าปะล่ะชอบผู้ชายปากไปขัดจาบัก แต่ไม่ใช่นุ้ยนุ้ยชอบผู้หญิงผู้ชายปากเล็ก
จูเลยเล็บจูเลย
เหมือนแฟนเก่านุ้ยเลยอ่ะแฟนเก่านุ้ยกับปากเล็กๆปากบางๆปากนิดจมูกหน่อยชอบผู้ชายแบบไม่ชอบผู้ชายอะไรใหญ่เยอะๆอ่ะแบบใหญ่ๆมือใหญ่เท้าใหญ่จมูกใหญ่ตาใหญ่
ปากบาง
ชอบอะไรที่มันพอดีอ่ะชอบผู้ชายชอบสเปคผู้ชายคือชอบอะไรที่มันพอดีอ่ะ
เขียนอะไรได้อย่างนั้นนะ
จริงอ่ะ
จริงไหมป๋า
จริง
ยังไม่เกลียดคนหล่อด้วยได้แฟนหล่อตลอดเลยป่ะ อะไรยังไม่ทันพูดอะไรเลย
นวดไหมพี่หวาน ฮะ นวดเปล่า
แล้วลูกสะใภ้
หลังอาหารเย็น ผลจากภารกิจพลังนินจาตัวเบาโออิชิ เริ่มแสดงอาการออกมาให้กับนุ้ย แต่เธอก็ได้เจฟมาเป็นหมอส่วนตัว คอยดูแลอาการบาดเจ็บอย่างใกล้ชิด
ทำอย่างนี้เด้อ
เห็นไหมล่ะเนียนเนียน
แกล้งทำเป็นเนียน
เฮ้ย เห็นเจ๊เป็นคนอย่างนั้นไม่ได้ 20
จะ21วันนี้ที่เท่าไหร่
กรกฎา
โอ้ยเดี๋ยวเราได้ไปกินเหล้ากันอยู่แล้วเจฟไปเลี้ยงกันอยู่แล้วเนาะเจฟออกบ้านแล้ว
กรกฎาโอ้ยเดี๋ยวก็ออกอยู่อีก2 อาทิตย์ก็ออก
จะตามพี่ไปเหรอ
เปล่า
เคยนวดให้แฟนปะ
เคย
แฟนชอบปะ
ชอบ
แล้วแฟนชอบนวดให้ปะ
ชอบ
หรอเปลี่ยนกันนวดอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
แล้วเจฟชอบนวดปะล่ะ
ชอบ
แล้วเจฟมันมานวดให้พี่อย่างเงี้ยไม่กลัวเขาโกรธเนี่ย
เอออุ้ย อุ้ย อุ้ย
ดูดูกล้อง
เมื่อรู้ว่าความเป็นส่วนตัวตกอยู่ในสายตาของบิ๊กบราเธอร์เจฟก็เลยหาทางออกด้วยวิธีแบบนี้
แม่ครับแม่ แม่ครับแม่
สนับสนุนโดย โออิชิกรีนทีนินจา เครื่องสำอางชีเน่ มาม่าต้มยำกุ้ง
มากกว่าเพื่อนชอบแบบเพื่อน
ก็ชอบแบบ
เลยละเอาละเอาละ
ไข่ย้อยมันก็คือไข่ย้อยอยู่ยังคำว่า